ตอนนี้กำลังเบิกเนตรนะคะ
นะครับลำดับต่อไปนะครับกับอาราธนานิมนต์นะครับท่านพระคุณนะครับ เจ้าคณะอำเภอนะครับ เบิกเนตรพระพุทธรูปปางนาคปก นะครับท่านผู้ใหญ่นภาเลยครับ นะครับกราบอาราธนานิมนต์นะครับ
โอมนาคราชสีโหโลยะเจ้าบาดาลทุกๆสายยาน เสด็จมาประทานพรด้วยเถิดพระเจ้าข้า
ครับกราบอาราธนานิมนต์นะครับ เบิกเนตรนะครับ ด้านนี้นะครับพระพุทธรูปนะครับ
ขอทูลเชิญพญานาคประกาศิทธิ์ลูกตั้งจิตเชิญยานประทานนา เสียงโหลาแลร้องก้องนภาก็นาคาขึ้นมา ประทานพรอีกท่านเท้าพุทธองค์จอมแห่งนาคอีก อนันตนาคราชอยู่ในนา ทางมุจรินเจ็ดเสียนทรงยาตรา อัญเชิญพ่อขึ้นมา ปราสาทพรอีกพ่อนาคศรีสุโธ คำชะโนดมาสมโภชบายสี วันนี้นา อีกแม่ยาแสนดีประทุมมา จอมนาคานาคราชปราสาทพรอีกท่านท้าวบุญมา
นะครับ
พญานาคให้คำวาดแม่น้ำโขงดังใจหมายแม่กัลยากัลยาณีอยู่แห่งใด
ขอเรียนเชิญนะครับเจ้าภาพนะครับคุณแม่ราตรีชัยสารนะครับถวายปัจจัยครับ
ถึงจะไกลก็ตามเร่งญาตาเสียงโหรากูกองอัญเชิญสีสู่พิธีด้วยเกศแก้วดังใจไม้เพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงฤทธิไกร เจ้าบาดาลทั้งหลายประทานพร พรดันใดที่พระองค์ได้ประทานให้มวลมนุษย์ ก็ขอให้สัมฤทธิ์ผลทุกประการ และขอให้ทุกพระสายยานบารมีแห่งองค์นาคราชเล่งกสินสมุทรนำน้ำอมตะฤทธิ์น้ำอมฤตมาประพรมสถานที่แห่งนี้และที่พระแม่บายศรีซึ่งประกอบกิจอันเป็นมหามงคลชัยพระแม่บายศรีนั้นเปรียบเสมือนบัลลังก์เงินบัลลังก์ทองบัลลังก์แก้วซึ่งรองรับบารมีเป็นต้นปาริชาติขอความร้ายจงกลับกลายเป็นดีเป็นมหามงคลชัยและขอดวงแก้วดวงธรรมดวงศีลดวงญาณดวงบารมีดวงปัญญาดวงสมาธิดวงสติปัญญาจงปรากฏเกิด กับคุณแม่ราตรีชัยสาร ให้กับทุกท่านทุกคนด้วยพยานบารมีแห่งองค์นาคราชพญานาคแห่งนครคำชะโนดพญานาคแห่งลุ่มแม่น้ำโขงพญานาคแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาพญานาคที่รักษาที่รักษาทางดังสถานที่นี้พ่อฟ้าพญางูใหญ่พญางูขาวพญางูทองพญางูดำขออัญเชิญท้าวนาคานาคีนาคโกวิทนาคพญาแถนนาคศรีสุโธนาคประทุมมานาคเสือโภคะนาคแห่งทรัพย์นาคแห่งความอุดมสมบูรณ์เสด็จมาปกปักอภิบาลรักษาดูแล และบรรดาโชคลาภให้บังเกิดกับทุกท่านทุกคนในสถานที่นี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า เชิญทางด้านคุณอนุวัฒน์นะครับ เดี๋ยวรอ 18:09 นาทีนะครับจะได้ทำการจุดธูปเทียนชัย คุณอนุวัฒน์นะครับ ที่จะบอกกล่าวอะไรต่อไปนะครับ
อ๋อครับ
ขอเชิญ ครับ
ขอบคุณมากครับนะครับพิธีเบื้องต้นนะครับพิธีเบิกเนตรนะครับก็ได้ผ่านไปนะครับรอเวลาอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะได้มีพิธี นะครับทางด้านพราหมณ์นะครับก็ ผมขอเอ่ยนาม สักครู่หนึ่งท่านที่จะได้เตรียมตัวนะครับ
ทดสอบ
ที่จะมาจุดเทียนในวันนี้นะครับ ขอบคุณ นะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนเชิญนะครับทางด้านเจ้าภาพนะครับทีมงาน ทุกท่านเลยนะครับขึ้นมาจุดเทียนนะครับโดยมี ประธานนะครับฝ่ายฆราวาสคือเจ้าภาพนะครับคุณแม่ราตรีชัยสารหลังจากนะครับกราบอาราธนานิมนต์นะครับท่านเจ้าคณะอำเภอจุดนะครับแล้วก็เป็นคุณแม่ราตรีจุดนะครับพร้อมด้วยทีมงานนะครับเดี๋ยวเราจะ บอกตรงพิธีต่อไปจุดนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่วานิชเนตรกันหานะครับผู้ใหญ่บ้านสรศรีนะครับคุณยายหน่อยเนาะขอเรียกเต็มยศเลยนะครับ มาร่วมจุดเทียนด้วยนะครับส่วน นะครับ ทางด้านนะครับท้องถิ่นนะครับก็จะขอเรียนเชิญท่านสจ.ลำดวนศรีตบุตรนะครับสมาชิก ท่านเป็นสมาชิก วุฒิสภาเหรอครับไม่ใช่เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ พอดีจดไว้ให้ผม นะครับแล้วก็นะครับนาย ธนปกรณ์นะครับพดุงพลผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็นะครับคุณสมศักดิ์อภิบูลนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับคุณมนัส นะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับนายบุญศรีพลรักษานะครับอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยนายวุฒิพัฒน์นะครับ คุณสถิตนะครับบุญคำเป็นคณะกรรมการนะครับคุณ พระสินนะครับ ขึ้นมาจุดธูปเทียนในลำดับต่อไปเนาะเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่จุดนะครับที่คือประกาศรายชื่อผู้ที่จะร่วมจุดนะครับ ก็ นะครับเรา น้องเจสันด้วยนะครับเจสันโฮนะครับที่จะมาร่วมจุด ธูปเทียนนะครับพอดีผมพูดภาษาอังกฤษกับเขาไม่เป็นก็เขาจะรู้ชื่ออยู่นะครับเจสันโฮนะครับก็ นะครับเป็นทั้งนะครับผู้ดูแลนะครับเป็นทั้ง นะครับหลานชายเป็นทั้งตากล้องเป็นทุกอย่างให้กับคุณแม่ราตรีชัยสาร นะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ขับรถให้ เนาะนะครับพี่น้องนะครับบ้านเดือวันนี้นะครับหนาหูหนาตาพอสมควรนะดีใจมากเลยนะครับต้องบอกข่าวดีอีกอย่างหนึ่งนะครับในตอนสุดท้ายเราจะมีการโปรย นะครับโปรยทาน นะครับได้ข่าวว่าวันนี้มีเหรียญเยอะนะครับแต่แบงค์นี่เยอะหรือเปล่าไม่รู้ต้องถามแม่บ้านเอานะครับจะมีเหรียญมีโน่นมีนี่นะครับก็อย่าไปไหนนะครับจนสุดท้ายนะครับพิธีกรรมต่างๆเนี่ยครับจะเข้มขังช่วงสุดท้ายอย่ากลับก่อนเวลานะครับถ้าท่านไปกลับก่อนพรุ่งนี้จะไม่ถูกหวยนะครับถ้าใครอยู่จนนะครับถึงเสร็จ พิธีนะครับท่านอาจจะโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับผมว่าในนี้นะครับก็จะมีคนจ้องอยู่แล้วครับนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
เราจะซื้อรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่มาขายไหมครับ